เพิ่งคบ กับคบนาน ชอปปิ้ง
พี่เซลอะเข้าไปดูก่อนนะ
อ๋อเดี๋ยวพี่ก็เป็นเพื่อนครับพี่อยากศึกษาเรื่องมัสคาร่าพอดีเลยครับ
เฮ้ยเซลอะเข้าไปดูเพื่อนหนูหน่อยดีนะ
เดี๋ยวพี่ไปรอร้านเกมด้านหน้านะจะได้ต่างคนต่างไม่เสียเวลา
เดี๋ยวตังอะบัตรก็ได้พี่คัท
เรื่องบนเตียง
พี่เอสนอนพับแบบนี้แขนพี่ไม่ชาเหรอคะ
โอ้ยสบายพี่ออกกำลังกายเยอะ
ไหวแล้วพี่
ข้างซ้ายพี่ไม่ค่อยได้ใช้อยู่แล้ว เรียกรถพยาบาลเลย
พี่เอสทำอะไรพี่
ห้ามข้ามเส้นนี้นะเว้ย
ต้องขนาดนี้เลยเหรอ
เออขนาดนี้แหละฟิล์มนอนดิ้นมากเลยพี่ไม่รู้ตัวหรอกวันก่อนพี่ต้องไปตามถึงหน้าปากซอยเลยนะ
เล่นเกม
เธอเราโหลดเกมใหม่มาเล่นเป็นเพื่อนหน่อย
เอาดิ
โอ้ยเก่งจังเลย
ยังไม่ได้กด
อ๋อเหรอ เธอ
เล่นเกมเหรอ
เปล่าแบตจะหมดยืมที่ชาร์จหน่อยดิ
อุ้ยนี่25เองเดี๋ยวก่อน
25% นี่2เอามาเลย
เอาเฮ้ย25
ฟื้น
ทำงานบ้าน
ทำไรอะล้างแอร์เหรอเขาช่วย
โอ้ยง่ายนิดเดียวเอง
ให้เขาช่วยเหอะให้เขาช่วยไปพัก
กวาดบ้านยัง
ครับ
ถูบ้านล่ะ
เรียบร้อยครับ
ซักผ้า
สบายครับ
แล้วแอร์อะ
แป๊บหนึ่งอันนี้ง่ายแป๊บเดียว โอเคเดี๋ยวมานะ
เช็คบิล
น้องครับเก็บตังค์ครับไม่ต้องออกครับพี่ชวนมาทั้งทีจะให้จ่ายเงินได้ยังไงน้องเก็บตังค์นี่ฮะไอ้น้องเก็บตังค์เก็บมาคุณนู้นเลยครับไม่ใช่พี่ไม่มีตังค์นะครับแต่ว่าตังค์ของพี่อยู่กับเขาหมดแล้วครับขอบคุณมากครับ
ดูทีวี
ตลก
ไปดินเนอร์
กินข้าวกับคนสำคัญน่ะก็ต้องบรรยากาศดีๆอย่างนี้แหละเนี่ยสปาเกตตี้จากร้านที่ตัวเองชอบเลยนะ หมูยอปากซอย
สุดยอด
อ่ะช่วยกันแกะอ่ะ
เข้าห้องน้ำ
โอ้ พี่ส่งแฟกอยู่เข้ามาแล้วไหมโอ้โหกระดาษแฟกขาดเลย
สตอผัดกุ้งให้พี่ เลิกกินสักเดือนนะตัวไส้เน่า
เรื่องบนเตียงภาค2
พี่เอสหนาวอะค่ะ
โอ้ได้เดี๋ยวพี่ปิดแอร์ให้เลยดีกว่าเนาะ
แต่พี่เอสจะไม่ร้อนเหรอคะ
เดี๋ยวถ้าร้อนเนี่ยพี่ถอดเสื้อได้ <laughs> อะไร
พี่หนาวพี่
ไม่ได้พี่ร้อนมานี่
แต่พี่หนาวไง
ไม่ได้โอ้ย
พอกันทีกับปัญหานี้กับแอร์รุ่นใหม่ Panasonic Sky Series เย็นสบายทั่วห้องโดยลมไม่สัมผัสโดนตัวเราโดยตรงแถมประหยัดพลังงานอีกด้วยนี่มันแอร์สำหรับคนรุ่นใหม่จริงๆนะครับ